ผู้ชายอาจไม่ต้องการของแพง ๆ จากคนรัก แต่เขาจะจำได้ขึ้นใจทุกครั้ง เมื่อได้ยินคำพูดอบอุ่นจากคนที่รักจริง เพราะสำหรับผู้ชายหลายคนคำพูดที่ออกมาจากใจ คือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต วันนี้เลยอยากชวนมาฟัง เจ็ดคำพูดง่าย ๆ ที่จะทำให้หัวใจของเขาละลายได้จริง ๆ คำพูดแรก ขอบคุณนะที่อยู่ข้างกัน คำสั้นๆที่อบอุ่นมาก มันไม่ใช่แค่คำขอบคุณ แต่คือการยืนยันว่าเรามองเห็นความพยายามและการอยู่เคียงข้างของเขา ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ต้องการคำชมใหญ่โต แค่คำว่าขอบคุณจากใจ มันก็มีค่ามากกว่าที่เราคิด คำพูดที่สอง ฉันเชื่อในตัวเธอ ประโยคนี้เหมือนพลังวิเศษค่ะ เพราะเวลาผู้ชายรู้ว่า มีใครสักคนที่เชื่อในตัวเขา เขาจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ไม่ว่าข้างนอกจะมีใครไม่เข้าใจ แค่คนที่รักพูดว่า ฉันเชื่อในตัวเธอ เขาก็พร้อมจะเดินต่อด้วยหัวใจที่เข้มแข็งกว่าเดิม คำพูดที่สาม เหนื่อยไหมวันนี้ ฟังดูเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความใส่ใจ เพราะมันบอกว่าเรามองเห็นความเหน็ดเหนื่อยของเขา บางวันเขาอาจไม่ได้ต้องการคำปลอบใจ แค่มีคนถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า เหนื่อยไหม มันก็อบอุ่นพอจะละลายความเหนื่อยทั้งวันได้แล้ว คำพูดที่สี่ ไม่เป็นไรนะ ฉันเข้าใจ นี่คือประโยคที่ทำให้ผู้ชายรู้ว่า เขาไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบตลอดเวลา เขามีสิทธิ์พลาด มีสิทธิ์อ่อนแอ และยังมีคนที่พร้อมจะเข้าใจเขาอยู่ตรงนี้ คำว่าฉันเข้าใจ นุ่มนวลแต่ทรงพลัง เพราะมันคือพื้นที่ปลอดภัยของหัวใจเขา คำพูดที่ห้า เธอเก่งมากเลย ผู้ชายหลายคนไม่ค่อยพูดความภูมิใจในตัวเอง แต่เขาจะยิ้มทุกครั้งที่ได้ยินคนรักพูดแบบนี้ คำว่าเธอเก่งมากเลย เหมือนเป็นรางวัลเล็กๆ ที่ปลอบโยนและผลักดันไปพร้อมกัน มันบอกว่าเรามองเห็นในสิ่งที่เขาทำและเชื่อมั่นในศักยภาพของเขาจริงๆ คำพูดที่หก ฉันดีใจที่มีเธอ คำนี้ไม่ต้องมีเหตุผล ไม่ต้องมีโอกาสพิเศษ แต่เมื่อพูดออกไป มันทำให้เขารู้ว่า การมีอยู่ของเขามีความหมายจริง ๆ ผู้ชายที่ได้ยินคำนี้ จะรู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญ ไม่ใช่เพราะทำอะไรได้ดี แต่เพราะแค่เป็นเขาก็มีค่าแล้ว คำพูดสุดท้าย อยู่ตรงนี้แค่นี้ก็ดีแล้ว บางครั้ง เขาไม่ต้องการคำสัญญาใหญ่โต แค่ได้ยินว่าอยู่ตรงนี้ก็พอ มันคือการบอกว่า ความรักไม่ต้องมีเงื่อนไข ไม่ต้องรีบวิ่งไปไหน แค่ได้อยู่ด้วยกันก็เพียงพอแล้ว สุดท้ายนี้คำพูดอบอุ่นไม่ต้องยาว ไม่ต้องซึ้งจนร้องไห้ แค่พูดด้วยใจจริง ๆ มันก็กลายเป็นถ้อยคำที่ผู้ชายจะจำได้ไปทั้งชีวิต เพราะคนเราไม่จำคำพูดหรูหรา แต่จะจำความรู้สึกที่เกิดขึ้นตอนที่ได้ยินมัน และถ้าคำพูดของเราทำให้ใครสักคนยิ้มได้ นั่นแหละค่ะ คือพลังของความรักที่แท้จริง ถ้าชอบพอดแคสต์ตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอบอุ่นหัวใจ ที่จะมาช่วยเติมพลัง ให้วันของคุณนุ่มนวลขึ้นอีกนิด